ครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่การแถลงนโยบายในการทำหน้าที่คณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ในวาระที่สองนะครับซึ่งได้เริ่มทำหน้าที่มาตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราก็มุ่งหวังที่เราจะเป็นสถาบันแห่งการพลิกโฉมทางการศึกษาแล้วก็การวิจัยทางการพยาบาลนะครับในการที่จะรองรับมือกับภาวะสุขภาพที่ท้าทายอย่างยั่งยืนแล้วก็เป็นสากลนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิสัยทัศน์ที่เราจะมุ่งกันต่อไปในสี่ปีข้างหน้านี้นะครับก่อนที่จะแถลงนโยบายเนี่ยก็อยากจะ เล่าให้ฟังว่าในสี่ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยเราได้ทำงานอะไรกันมาบ้างนะครับในรอบสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยคณะพยาบาลศาสตร์โดยการทำงานของทีมผู้บริหารเนี่ยนะครับเราก็มีเรื่องประสบความสำเร็จเนี่ยในหลายประเด็นนะครับประเด็นแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการรับรองสถาบันจากสภาการพยาบาลนะครับซึ่งคณะพยาบาลศาสตร์เนี่ยเราก็ได้รับการรับรองเป็นเวลาสูงสุดห้าปีการศึกษานะครับก็นับว่าเป็นผลงานที่เกิดจากความสำเร็จความร่วมมือของพวกเราทุกคนนะครับและผลงานอีกอันหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องทางด้านการเรียนการสอนเนี่ยนะครับก็คือว่าหลักสูตรต่างๆของคณะพยาบาลศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นทั้งระดับปริญญาตรีและปริญญาโทนะครับก็ได้รับการรับรองจาก เอ ยู เอ็น นะครับที่เป็นการตรวจประเมินคุณภาพภายในอยู่ในลำดับต้นๆของมหาวิทยาลัยในหลายๆหลักสูตรนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของการตรวจประเมินคุณภาพนะครับซึ่งในมหาวิทยาลัยเนี่ยได้ใช้ระบบ เอส พี อี เอ็กซ์ ในการประกันคุณภาพการศึกษานะครับในปีการศึกษาที่ผ่านมานี้เนี่ยนะครับเราก็ได้รับคะแนนถึง สองร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งก็เป็นคะแนนที่สูงสุดเป็นลำดับที่สองของมหาวิทยาลัย นะครับสำหรับความสำเร็จในด้านบุคลากรเนี่ยนะครับเราก็มีอาจารย์นะครับที่ได้รับตำแหน่งทางวิชาการเนี่ยสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์หรือว่ารองศาสตราจารย์เนี่ยในปริมาณที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีอาจารย์ที่ได้ไปลาศึกษาต่อนะครับไปเรียนในต่างประเทศนะครับแล้วก็ในประเทศนะครับตามที่เราได้วางแผนเอาไว้นะครับสำหรับด้านการวิจัยเนี่ยนะครับคณะก็ได้รับเงินทุนวิจัยนะครับจากหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะหน่วยงานภายนอกเนี่ยในปริมาณงบประมาณวิจัยที่เพิ่มมากขึ้นนะครับและประการสุดท้ายก็คือเรื่องของ ความมีเสถียรภาพทางด้านการเงินนะครับในรอบสี่ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยนะครับผู้บริหารแล้วก็บุคลากรทุกคนเนี่ยที่เราช่วยกันทำงานนะครับก็มีเงินสะสมนะครับซึ่งจะแสดงถึงความมั่นคงของคณะเนี่ยในปริมาณที่สูงมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นผลงานในรอบสี่ปีที่ผ่านมาครับครับสำหรับการพลิกโฉมทางการศึกษาทางการพยาบาลเนี่ยนะครับเราก็มุ่งหวังที่จะผลิตบัณฑิตนะครับโดยใช้หลักการของ Outcome Based หรือว่า Competency Based Education นะครับโดยที่อาจารย์เนี่ยนะครับจะทำหน้าที่เป็นผู้สนับสนุนการเรียนรู้นะครับโดยที่เราเนี่ยจะมุ่งหวังในการที่จะใช้ผู้เรียนเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้นะครับภายใต้สิ่งสนับสนุนด้วยเทคโนโลยีแล้วก็สารสนเทศต่างๆนะครับรวมทั้งอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ทันสมัยเพื่อที่จะทำให้นิสิตเนี่ยนะครับมีสมรรถนะเป็นไปตามความต้องการของผู้ใช้บัณฑิตของเรานะครับรวมทั้งมีสมรรถนะเชิงวิชาชีพที่เป็นที่ต้องการของสังคมครับสำหรับการพลิกโฉมทางการวิจัยทางการพยาบาลนะครับเราก็มุ่งหวังที่จะ ดำเนินการวิจัยนะครับสร้างวิจัยและนวัตกรรมนะครับด้วยหลักการที่เป็นการบูรณาการข้ามศาสตร์นะครับแล้วก็ใช้วิธีการวิจัยที่หลากหลายวิธีนะครับผสมผสานกันนะครับรวมทั้งมีความร่วมมือกับ กลุ่มที่จะนำผลงานวิจัยของเราไปใช้นะครับเพื่อตอบสนองหรือว่าตอบปัญหาต่อโจทย์ที่เรามุ่งหวังไว้ในสามประเด็นหลักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุนะครับเรื่องของการดูแลผู้ประกอบการและก็การจัดการภาวะวิกฤตทางสุขภาพเพื่อให้ได้ผลงานวิจัยเนี่ยที่ตอบปัญหาตอบโจทย์ทางสุขภาพทั้งสามประเด็นนั้นนะครับโดยการที่เราเนี่ยจะมีความร่วมมือกับหน่วยงานหรือว่าองค์กรภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนทุนวิจัยแล้วก็หน่วยงานที่นำวิจัยของเราไปใช้ครับครับสำหรับสภาวะสุขภาพที่ท้าทายเนี่ยนะครับก็คือสถานการณ์ที่มันส่งผลกระทบนะครับที่เกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันแล้วก็ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่เป็นผลกระทบในวงกว้างต่อสุขภาพของประชาชนนะครับโดยที่คณะเนี่ยจะมุ่งหวังหรือว่ามุ่งประเด็นในสามเรื่องนะครับได้แก่เรื่องของการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ การดูแลสุขภาพของผู้ประกอบการนะครับในสถานประกอบการแล้วก็การดูแลการจัดการกับภาวะวิกฤตทางสุขภาพซึ่งในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าวิกฤตสุขภาพที่เกิดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทั่วโลกเนี่ยนะครับคณะพยาบาลศาสตร์เนี่ยก็ได้เป็นหน่วยงานหลักในการที่จะช่วยจัดการในการดูแลสุขภาพของประชาชน นะครับโดยใช้ระบบแพลตฟอร์มที่เรามีอยู่นะครับเป็นการทำงานร่วมกันของหลายคณะนะครับจนทำให้เราเนี่ยได้รับรางวัลนะครับที่เป็นที่หนึ่งของเอเชียในเรื่องของ Innovation และ Digital Platform จาก Time Higher Education ครับเราก็มุ่งหวังในเรื่องของความยั่งยืนอย่างเป็นสากลเนี่ยนะครับในการที่จะจัดการกับองค์กรนะครับให้มีความ พัฒนามีความยั่งยืนอย่างด้วยการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่เป้าหมายเรื่องของการพัฒนา เอส ดี จี ต่างๆนะครับซึ่งเป็นเป้าหมายขององค์การอนามัยโลกนะครับที่กำลังให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับในหลายๆประเด็นของ เอส ดี จี นะครับครับสำหรับวิสัยทัศน์ที่เราจะมุ่งกันต่อไปใน สี่ ปีข้างหน้านะครับก็คือเราจะเป็นสถาบันแห่งการพลิกโฉมทางการศึกษาและการวิจัยทางการพยาบาลเพื่อรองรับกับสภาวะสุขภาพที่ท้าทายอย่างยั่งยืนและเป็นสากล นะครับภายใต้วิสัยทัศน์อันนี้เนี่ยเราก็มีกลยุทธ์ในการที่จะดำเนินการให้บรรลุวิสัยทัศน์อันนี้เนี่ยอยู่ห้าประการนะครับหรือที่เราใช้คำว่า ready ของเรานะครับตัว อาร์ เนี่ยมาจาก Research Excellence and Innovation นะครับเราก็มุ่งหวังที่จะดำเนินการเรื่องของการวิจัยและนวัตกรรมนะครับอันที่สองจะเป็น Ecosystem of Well-being นะครับในการที่จะทำงานต่างๆโดยเฉพาะงานบริการวิชาการที่จะร่วมมือกับชุมชนและก็สังคมนะครับโดยใช้ตัวที่สามก็คือ Advanced Technology for Smart Nursing Education and Research นะครับในการที่จะนำเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆนะครับเข้ามาใช้ในการดำเนินการนะครับแล้วก็การจัดการหลักสูตรนะครับที่เราเรียกว่า Demand Driven Education นะครับเพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้บัณฑิตของเรานะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายซึ่งจะเป็นตัวสำคัญในการที่จะทำให้การบริหารจัดการของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับก็คือเรื่องของ Yield Management for Excellence and Sustainability นะครับในอันนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วกลยุทธ์ทั้งห้ากลยุทธ์นี้นะครับก็จะนำเราเนี่ยไปสู่วิสัยทัศน์ที่เราตั้งหวังไว้นะครับ ในสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะขอขอบคุณนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือจากคณาจารย์บุคลากรนิสิต นะครับรวมทั้งศิษย์เก่าด้วยนะครับที่จะทำให้คณะพยาบาลศาสตร์ของเราเนี่ยซึ่งมีอายุครบ สี่สิบ ปีแล้วเนี่ยนะครับในการที่จะทำให้คณะเนี่ยได้มุ่งไปในวิสัยทัศน์ที่มีอยู่นะครับรวมทั้งต้องขอบคุณผู้บริหารมหาวิทยาลัยทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้ความอนุเคราะห์กับคณะพยาบาลศาสตร์ในการที่จะทำให้คณะพยาบาลศาสตร์เนี่ยดำเนินการตามพันธกิจต่างๆนะครับแล้วก็มุ่งหวังไปสู่วิสัยทัศน์ที่ดีต่อไปนะครับเราก็หวังว่าเราเนี่ย ready for better future ครับ